แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ ใครว่างมาเจอกัน ที่งาน Y Book Fair มหกรรมนิยายและการ์ตูนวายแห่งชาติครั้งที่ ห้า ที่ MBK Center ชั้น หก โซน บี ซี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เข้างานฟรีนะครับ ภายในงานมีบูธนิยายและกิจกรรมมากมาย ดังนั้นพลาดไม่ได้นะครับ และที่สำคัญมาพบกับไอรักได้ที่บูธ Y So Fabulous ที่บูธ C สิบเอ็ด ถึง C สิบสอง นะครับ หนังสือออกใหม่ต้องสามเรื่องนี้เลย ระยะบรรทัด โดยไอรัก ตัวไร้เสน่หา จากไอเดนแบ็ก หรือนาคามิอาจเคียง จากทัน พบปะนักเขียนประจำบูธ ไอรักซาคุ ไอเดน เอ็นวิเวียน บีเลิฟ และทัน พร้อมทั้งพบกับหนังสือลดราคาจำนวนมาก พร้อมทั้งของแถมพิเศษจำนวนจำกัดนะครับ เล็งเรื่องไหนกันบ้าง อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ พวกเราสี่คนรอทุกคนอยู่นะครับ แล้วเจอกันนะ